ผมไปซื้อให้กันที่บ้านครับ
เกียร์บอก
Occupation scan. Avoid enemy surveillance by staying low and using the water for cover. Enemy scans active. Stay low. Enemy surveillance is offline.
ไอ้เหี้ยกูเสือกเลยไปกด
They've lost track of you.
ข้างหน้าแม่งมองผมเต็มเลย
Target's located. Go.
ผมซื้อกล่องฟ้าครับ
จริงๆต้องให้ผมไปฆ่าเหี้ยนี่ข้อหานี่ก่อน
ไปอยู่ครับ
Need recon overhead.
Copy. UAV is on station. Recon online. Be advised, enemy surveillance is down. They lost you.
ข้างล่าง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Confirmed, and we located the rest of them.
นี่กูลืมเก็บโหลดเอาท์เหรอวะ
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
โอ้ยเหี้ยมีโจรเสือกสัตว์เลยมาจากไหนก็ไม่รู้
อ๋อครับตัวโทษทีครับ
ตัว
คนไทยไม่
ยังไงครับ
Squad mates redeploying.
ไอ้เหี้ยอยู่ดีมันก็โดดปึ๊บลงมาไอ้เหี้ย
Guardians lost power.
ตกใจไอ้เหี้ย
Got gas. Remaining operators from that squad. Hunt them down.
ปะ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 
ไปไหนกันนะ
เงียบดีว่ะ
ขอบคุณครับผม ไปไหนกันนะที่อยากรู้เลย เกี่ยวไปครับรู้แล้วครับไปไหน
Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting. All squad members are. Destroy. Use your tac map to hunt down the rest of them.
ตกใจเลยเหี้ย สี่ขั้น
หนูไปลงข้างหน้าเหรอ
Moving this way.
ขอบคุณครับ
อุ้ย อ๋อเหรอ
ไม่
Kill confirmed.
I'm not letting you die here.
Located the rest of them.
มี self มี self มี self ตรงนี้
ถึงนี้มีข้างหน้าผมมี
คนอยู่ข้างนอกปะวะ
ข้างนอกครับ
ผมได้ยินเสียงมันวิ่งอยู่ข้างนอกอะ
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ บ้านผมบ้านผม ลงมาเลย
You got a loadout drop inbound. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
ตายห่าหมดแล้ว
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
โอเคบ้านมันอยู่ฝั่ง
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
ชั้นบน
Get hunting.
โดดหนีโดดหนี
ไม่อย่าโดนหนีไม่ได้ ระเบิดไอ้เหี้ย
And we locate the rest of them.
ข้างบนเต็มเลย
ฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ โดดแล้วโดดแล้ว
เข้าไปในบ้านเลย
มีตี้เยอะอยู่อะ
Tac map. Go get hunting.
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น มีผมว่าเหี้ยเต็มเลย
ผมตาม
Confirmed.
ตรงไหนอะ
น่าจะข้างบนครับ หรือเปล่า
Down. Marking the rest of them.
ระวังนะมันลงในน้ำ ไปไหนหมดแล้ววะเฮียไปหมดแล้วเหรอเฮียงงว่ะ ไม่มีตัวในบ้าน สวย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
Remaining operators from that squad.
โอ้ย
Hunt them down.
โอ้เฮียพลาดเลย แม่งดักอยู่ข้างบน
Down the rest of them.
สวยจ้า
The rest of them. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
โอ้โหตังค์เพียบเลย ตายจริงปะเนี่ยตัง20,000จริงปะเนี่ยแล้วจะซื้อรถเอาไว้ตรงนี้
แต่ผมซื้อให้
ไม่ได้บั๊กใช่ไหม
ของผมเดินมาเป็น2,000เอง
เออใช่บั๊ก
นี่ครับผมนะ
ไอ้เหี้ย
ผมซื้อแล้วซื้อแล้ว
โอเค
Friendly loadout drops on the way.
ไอ้เหี้ยตังแม่งบั๊กไอ้สัตว์
มีทนายยิงมาจากไหนไม่รู้อะข้างหลัง
Moving this way.
ข้างหลัง
Enemies are dropping into the area.
ให้ผมมีคนเพิ่งเข้า
Target down. Marking the rest of them.
ในน้ำเต็มเลย
You're losing ground. Move it. Kill confirmed, and we located the rest of them.
อ้าวเพื่อนมันอยู่ข้างบนโอ้ยสามตัวเลยโอ้ยอุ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 ้ย
ไปช่วยไปช่วย
All right, your squad's in the safe zone.
อุ้ย อุ้ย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  ของอร่อยครับของอร่อย
ในน้ำเกิดแล้วตัว
ของอร่อย พี่เราใจเย็นนะลูกพี่ตัดสลิงเลยเหรอ
Dropping into the AO.
ไม่ได้สั่งเอ้ย
Mark remaining operators
ก็แตก
them down. Good kill.
เอ้
Marking the rest of that squad on your tac map.
ย อะไรเสือกมา
Go get hunting.
ข้างหลังอะข้างหลังตรงสีเขียว
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยโอ้โหปืนในน้ำโอ้เรียบร้อยเลยจบเลย ในน้ำสองตัวแอบอยู่
ยังไม่มีปืนนะ
แม่งลอยกระทงไว้ในน้ำ
เก็บไว้แล้ว ผมรู้ว่ามีคนเก็บ
อยู่ใต้สะพานเลยครับสองตัว มีจานข้าวหมาอยู่กลางน้ำ
เฮ้ยผมมีที่ชุบดีกว่าชุบมากเลยตรงนี้เลย
80 วิ
ข้างหลังข้างหลังอยู่ฝั่งนึง
ครับ ไม่โดน
มันมี sniper มองอยู่อะ ข้างล่างเราปะ
Dropping ammo.
ผมซื้อกล่องกอดซื้อกล่องอะไรให้ครับคุณผู้ชม
อุ้ยขอโทษครับ
โอเค
ผมลืม
โอเคเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรผมไม่ได้เอามาเก็บเอาแล้วเว้ยคุณผู้ชมเสื้อ เออพี่ไปซื้อยูแล้วเหมือนกัน ก็ได้มีเก็บกันหนึ่ง
เต็มเลยอะไรน้ำไปทำอะไรกันวะน่ะ
Fire sale active.
เขาไปเก็บอะไรในน้ำครับ
Buy station prices have been reduced.
เขาดันมาหาเราครับ
ดีครับชอบเลยครับ ไม่ต้องไปหา
อ๋อมาเก็บโหลดแล้วมั้ง
อยู่ดีก็มีคนมาให้ค่าถึงที่ อุ้ย โรเบิร์ตตัสไอ้เหี้ย
The rest of them.
โอ้ยเหี้ย Semtex ติดตัวเลยแม่งปา
อุ้ย
Semtex ติดตัวผมเลย มันอยู่บนเรือเรือเรือ
Get ready. Resurgence window's about to close.
เซียมเทค
อุ้ย sniper ไอ้เหี้ย
หัว
Incoming! Shit! You will not die
โอ้ในอุโมงค์เต็มเลยอะในอุโมงค์โอ้โดนระเบิด
แม่เอ้ย ใช่อยู่วงไปไม่ได้อะ
ไม่ปา Semtex กันโอ้โหดูดิ
กูเทไปเอาของมา
<laughs>
ไอ้เหี้ยตรงมันไม่น่าไปครับกูเทจริง อุ้ยเหี้ยเหี้ยโดนระเบิด ไอ้สัตว์นี่
Prices are back to normal.
หันมาปุ๊บกูโดนระเบิดเลยไอ้เหี้ย
Careful, there is
ไอ้สัตว์
Moving.
เงียบเงินเผื่อซื้ออะไรได้
Money here.
ตังค์ที่เหลือครับเผื่อซื้ออย่างอื่นได้อีก
Safe zone.
เงียบกล่อง
Ammo here.
เราเล่นบนก็ได้ครับ
พี่ชุบเก็บพี่ชุบดีกว่าไปแล้ว แต่เราก็ต้องไปนะแป๊บนึง
ไปไหนนะครับฉีกขวาไปไหม
ได้ปะ ได้ผมตั้งบูเทสแล้ว
มีคนยิงครับ
ไป
Enemy marked.
ดูเขาเพิ่งลงไว้ครับ
ข้างบนมีครับ
ระวังมันระวังมีคนสอยเลย ได้ผมตามผม
Confirmed.
Got one down.
อ้าวหมดแล้ว
Located the rest of them.
เต็มเลยโอ้โหเจ๊แม่งเต็มบ้าน เต็มจริงเต็ม เดี๋ยววะ
Be advised,
ผมพามาตายเยอะเยอะครับเยอะคุณเนิร์ดเต็มเลย ข้างหลังคุณเนิร์ดนี่ตีหนึ่งอะ
Supply crates have been restocked.
ไอ้เหี้ย
โอ้โหดูดิ
โอ้โหไม่ทัน
เรียบร้อย แม่งเยอะจริงเมื่อกี้ผมวิ่งมาแม่งสวนผมทั้งตี้อะ
You're back on station. Go get after it.
ผมมองไม่เห็นว่ามันอยู่ในห้องน้ำไม่ใช่มันจะ
You've got reinforcements inbound.
จัดการไปแล้ว โรเบิร์ตตักกูก็ไม่ทำเหี้ยอะไรอยู่ตรงนี้ มึง เก็บของคิวมากนะโรเบิร์ตตักเนี่ย
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
ผมหางานมันชุบแม่
Be advised, an enemy
สบายๆครับครูเทไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเล่นไปเลยเหรอ
gas is closing in.
เพื่อนมีตังค์อยู่ ชูไม่ได้อยู่ดีครูเทศ
Get your squad to the safe zone. No one gets left behind.
เพื่อนเรามันเอาข้างใต้ไว้อะ ไปเร็วโรเบิร์ตตักกูรู้มึงทำได้โรเบิร์ตตักเร็วซ้ายไปโรเบิร์ตตักตัก ตักเร็วตักกูรู้มึงทำได้ตัก
มาแล้วผมมีเงินละ
นี่ไอ้ตักมาส่งผมแล้ว
ผมหิวฟังหิวฟัง
เอ้ย ไอ้ตักตักไป
ใครยิงผมอ่ะ ผมโดนใครยิงไม่รู้อ่ะ
ไอ้ ลูกซองไอ้สัสเยอะ เยอะตักบอกกูไม่ได้ชู
Deactivated.
ขึ้นมาเลย
This is the end game.
ไอ้เหี้ยผมขอโทษ แม่งเยอะชิบหายกูเจ็บไม่นะกูเจ็บไปที่อื่นกูเจ็บตรงนั้นมันเยอะนะ
ได้ครับได้
There are 24 enemies active. Kill them all.
แล้วลูกซองด้วยเฮีย ไอ้อะไรสัตว์ยัดแม่ไงล่ะมึงเก่งวะล่ะ เอ้ยเหี้ยมีอีกตัว
Be advised, resurgence is no longer active.
ไอ้สัตว์
This is for keeps.
โอ้มือสองนี้มันไม่ค่อยดีอ่ะ
โอ้เต็มเลย
สู้ๆครับกูเจ็ด
อุ้ยของดี
แม่งเยอะ
เพิ่มคนมา
UAV is bingo fuel. RTB at this time.
โอเคครับอยู่ข้างบนดีกว่าครับอย่าอยู่ข้างล่างเลยครับ ข้างล่าง ข้างล่างแม่งมีแต่ ลูกซอง
Got gas moving in.
ไอ้กันตุ้งตั้งตุ้งตั้งนะ เอ้ยโค เราสวยครับ
Enemy soldier incoming. Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
ขอบคุณครับคุณเชษ ไม่ มีคนลงอีก ได้ ปืนเหรอ
The enemy is no longer tracking.
อ้าวได้ปืนแล้ว
โอ้ยเยอะโดนลูกซองไอ้ซ่า
เรา
หลายตี้จัดอะ มันเอาลูกซองเลยมายิงผม
You're losing ground. Move it.
ไอ้เหี้ยวงแม่งไปทางของมึงไอ้สัตว์เราไปสู้คุณเสียได้ปะ
น่าจะแวะได้ครับเพื่อนทิ้งกันอยู่เนี่ย หัวครับ
พี่ชุบได้พี่ชุบได้พี่ชุบได้พี่ชุบไว้
ขอบครับครับ ชุบแล้วครับขอบครับ
You made it to the top 10.
นี่โหลดเอาไม่ได้
ผมมีปืนให้นะคุณเสร็จ
ได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ โหเต็มหลังคาครับคุณเอิร์ธ
บ้านเพื่อนเหรอ
โหเยี่ยคนบนหัว มันโดดมาครับระวัง มันจะมาชุบเพื่อนเอ้ยมันมาชุบเพื่อนนี่มา ยังอยู่โอเคเอฟซอง ผัดกันชุบไป
เอาดิไอสัตว์
Enemies dropping into the AO.
เอาดิเอาดิมึงจะเอากูปะล่ะกูว่าเก่งอ่ะ
โหเหลือเยอะอยู่นะ
เอาดิเอาดิเอามาดิ
อุ้ยเหี้ยตกขาหักโอ้ สภาพ โทษทีครับ
Finish your mission. Take them down.
อุ้ย
ไม่ชุบไม่ได้วะไม่ใช่ไม่ชุบไม่ได้วะ
ผมเกิดผมเกิดผมเกิด อุ้ยเย้ เกาะแตกอุ้ยล้มล้มมันล้มเรียบร้อย
Only four left.
อยู่ดาดฟ้าตัวครับ สวยครับสวยสวย
Less than five were still standing.
โหแม่งโคตรนัวเลยตา นี้
That victory's ours next time. The enemy took that one, but we'll get them back.
โทษที ครับ
นะครับ